ันนี้มางานเสกนะครับพิธีเสกที่วัดพิ้วดนคะรสวรรค์นะครับหลวงพ่อพัน์พุยาก,กระโมนะครับหลายๆรุ่นด้วยกันวันนี้มาร่วมง,งานนะครับมีมหาเวิทล้วและก็รุ่นอื่นๆนะครับมีผู้สร้างหลายๆท่านเดินทางมานำตถุมงคลนะครับมาร่วมเสกนะเดี๋ยวสักพักผมจะกลับลนะแล้วก็น่าจะได้ติดตามครับดูบรรยากาศดูไลฟ์สดจากท่านอื่นๆนะครับจะเป็นนะักสร้างเป็นศูนจรมนั่นเองที่กำลังไลฟ์สดอยู่ในช่วงนี้นะครับ ตัวนี้บรรยากาศสดๆที่วัด,ด้วยด้วนนครสวรรค์น,นะครับนำภาพนำบรรยากาศมาฝากกันในช่วงบ่ายๆเย็นๆตัวนี้ใกล้ๆสามโมงนะครับบ่ายสามโมงนะครับอาทิตย์หนึ่งจะมีงานเสกพธิธีใหญ่ๆแบบนี้นะครับหนึ่งอาทิตย์มีหนึ่งวันนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าใครที่ต้องการจะมาร่วมพิธีนะครับพิธีเสกใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็ลองเช็ควันดูนะว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมีเสกกันวันไหนบ้างยังไงบ้างนะครับ นะครับนี่เป็นบริการในงานนะครับพิธีเสกหลายๆรุ่นด้วยกันนะนะครับเดี๋ยวประมาณเดือนธันวาคมครับจะมีพระในสายของเราครับเป็นเจ้าพยามหาเศรษฐีนะครับนำเข้าสู่พิธีเสกแล้วก็พร้อมรับพระในวันนั้นเลยนะครับส่วนเตามังกรครับเตามังกรหลวงพ่อพัุณยกโมเนี่ยรุ่นชี้ทางรวยเนี่ยครับเป็นพระบูชาเนี่ยครับน่าจะประมาณต้นปีใหม่ นะครับต้นปีใหม่ได้นําเศษแต่ว่าผมจะนําเข้าเข้าเศษเข้าพิธีนะครับเข้าพิธีในวาระต่างๆเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศสดๆที่วัดว้ดวยนี่นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับทักททยกันยาบ่ายนะครับรายจองรุ่นไหนกันไว้อย่างไรครับติดตามกันได้นะมีหลายๆรุ่นด้วยกันนะครับก็เตรียมรับพระกันวันนี้น่าจะไม่ต่ำกว่ายี่ ยี่สิบกระุ่นนะครับยี่สิบสามสิบรุ่นเนี่ยวันนี้นะครับก็เตรียมรับพระกันนะครับตามูนย์จอต่างๆนะครับนักสร้างหลายๆท่านก็เตรียมวันนี้นะจะได้รับพระกันไปเป็นบางรุ่นนะครับาบางรุ่นก็อาจจะนําไปแพ็คจะส่งกับว่านไปนะครับก็แล้วแต่ว่าท่านไหนเซตงานกันไว้นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับนะมองไม่เห็นแล้วนะมองไม่เห็นแล้วนะครับ ฝากงานด้วยนะครับงานเหรียญของหลวงพ่อพัดบุญยกรโมนะครับเจ้าพระยามหาเศรษฐีปิดจองเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็มีมีย่อตามูนยนนะครับตามศูนย์ต่างๆหรือไม่ก็ตามลูกค้าลูกค้าที่ได้จองกันไว้นะครับแต่ว่าราคาบวกแล้วนะราคาอัพไปแล้วพระสวยพระคมมากนะครับตอนนี้ถ้าบางๆเลยนครับน่าจะมีลังละ2องหมนนะครับบางๆก่อนพระออกนะครับลังพระออกผมมั่นใจครับมีห0,000่นอัพแน่นอนนะครับแน่นอนในใน ในหนึ่งลังนะครับแยกลุ้นแยกสินขาาเนี่ยเอาสบายนะครับพระสวยนะครับพระสวยเหรียญใหญ่หนาพิธีดีนะครับจะสร้างรุ่นนี้นะครับสวยมากสวยมากส,วากส,วากส่วนพระบูชาหลวงพ่อพัดปัญญกมนะครับนั่งนั่งเต่ามังกรรุ่นชี้ทางรวยเนี่ยตอนนี้ยังเปิดจองอยู่นะครับจะมีหน้ารถเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับใครจองหน้ารถยังไม่มีบูชาหน้ารถเนี่ยองละหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับ แล้วก็มีองค์กลางครับองค์กลางนิ้วเนี่ยก็ประมาณ2,002 2,000 2,005ในสามกษัตริย์สวยๆนะครับองค์ใหญ่มาก9นิ้วเทียบไซส์ได้9-12เนี่ยอยู่6,000-7,000ถึงบาทแค่นั้นเองนะครับยังมีให้บูชากันนะครับก็ติดต่อได้ที่สุนย์องชั้นนำทั่วประเทศนะครับเช็คศูนยจองให้ดีนะครับระวังยอดลมระวังปัญหาการจ่ายเงินแล้วไม่ได้รับของมาด้วยนะครับยังไงก็ก็ติดตามกันนะครับติดตามกัน วันนี้คร่าๆประมาณ30รุ่นนะครับตรงนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่ลานพิธีวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจงังหวัดนครสวรรค์ที่กํากลังเข้าสู่พิธีนะครับเสร็จกันในช่วงนี้ก็กเตรียมแล้วนะตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับก็เตรียมรับพระรับวัตถุมงคลกันนะครับเดี๋ยวคร้าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรก็อัปเดตกันใน หน้าเฟซใน YouTube ในหน้าเพจนะครับสถานีพระเครื่องอมรนครสวรรค์นะครับหรือหน้าเฟซก็เป็นอมรนครสวรรค์นะครับติดตามกันหลายๆรุ่นด้วยกันนะครับจะเป็นของนักสร้างเป็นเพื่อนกันของรุ่นอื่นๆก็ติดตามกันใครจองรุ่นไหนกันไว้อย่างไรนะครับบรรยากาศสดๆตรงนี้มาฝากกันนะครับเดี๋ยวรอหลวงปู่ดับเทียนชัยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราอีกสัก5นาทีก็ได้เดี๋ยวอัพให้ชมนะครับหลวงปู่ดับเทียนชัยแล้วก็น่าจะเสร็จพิธีตรงนี้ก็ เตรียมรับวัตถุมงคลกันใครจองรุ่นไหนนะครับลปกเสกรุ่นไหนบ้างใช่ไหมครับโอ้เยอะมากนะครับเยอะมากเป็นรวมๆวม30รุ่นนะครับคร่าวๆที่เห็นตรงหน้าผมเนี่ยมีมีมหาเวสเนี่ยนะครับโปกเสกครับมีโคชบารามีครับเยอะมากนะเยอะมากนะครับ มีข้อเศรษฐีบารมี99นะครับผมไม่รู้ผมจองรุ่นไหนไปมากนะผมจำไม่ได้ดนําเยอะมากเพราะว่าบินบินที่อยู่ในมือเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบหกสิรุ่นแล้วนะครับอ่นครับหลวงปู่ก,กําลังทําพิธีดับเทียนชัยนะครับอย่างนีครับก็รูปอาจจะไม่ค่อยได้อัพมากนี่ยผมถ่ายเป็นวิดีโอเป็นไลฟ์สดตรงนี้ไปนะครับนะเดี๋ยวแชร์ลงหนะ้า หน้าเพจหน้าเฟซนะครับขายจองรุ่นไหนอย่างไรครับติดตามกันดีนะครับแล้วก็ฝาก2รุ่นนะีที่อยู่ในสายงานเรานะครับมีเจ้าพญามหาเศษรษฐีละรับประมาณเดือนธันวาคมนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรพลาดเนี่ยธันวาคมนี้ได้รับทานแน,น่นอนนะครับประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ยได้ชมเหรียจริงเกือบทั้งหมดแล้วนะครับงานลงยาสวยๆนะครับส่วนพระบูชาหลวงพ่อพัดบุญญกโมนั่งเต่ามังกรรุ่นชี้ทางรวยเนี่ยตอนนี้จองได้เลยนะครับ ใครยังไม่มีหน้ารถองค์น้อยๆองค์3นิ้วนะครับบูชาหน้ารัน่ารักติดหน้ารถไปไหนเดินทางปูคุ้มครองนะครับ600 600บาทนะครับเป็นเนื้อออีกเนื้ออะไรล่ะจำเนื้อไม่ได้แล้วนั่นเจ็ดร้อยกระบาทจะเป็นกระไหลเงินแล้วก็กระไหลทองนะครับส่วน800บาทเนี่ยเป็นเนื้อสามกระสานนะครับหกรบาทเป็นเนื้อแพนติน่าสวยๆนะครับอาบฉ่ำเหมือนสีผิวน้ำพึ่ง เข้มๆดำานิด,นดอะไรประมาณนี้นะสีสดใสสวยมากสวยมากนะครับเดี๋ยวุ้งปูมานะครับผมผมอัพนี่นะอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะเมื่อกี้ผมดีผมไม่ได้รับสายนะนะครับอาจจะไม่รู้นะว่า,วาอะไรสดอยู่นะครับก็บรรยากาศบรรยากาศคาวๆนะครับ เดินมานี้แล้วนะครับสาธุนะครับสาธุนะครับมองไม่เห็นนะครับมองไม่เห็นนะครับ่าประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าค่าประมาณนี้นะติดตามได้จากเฟซจากเพจอื่นๆเฟซอื่นนะครับหลายๆท่านที่ไลฟ์สดกันอยู่ในช่วงนี้นะครับขอบคุณนะครับกับการติดตามแะการรับชมนะครับแล้วก็ฝากงาน2รุ่นนะครับเจ้าพญามหาเศรษฐีแล้วก็พระบูชาหลวงพ่อพัดนั่งเต่ามังกรรุ่นชี้ทางรวยนะครับราคาบางๆหน้าลดเรา6กรอยถึง800บาทนะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ